เพื่อนๆจะพามาไล่น้ำออกจากแปลงนา พอดีข้าวนี่ ก้มแล้วนะคะ แต่ว่าน้ำยังเยอะอยู่เนาะเพื่อนๆเนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นดินทรายน่ะจริงๆไม่ต้องให้ข้าวก้มขนาดนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่าดินทรายเขาจะเก็บน้ำดินทรายปนร่วนน่ะเขาจะเก็บน้ำแต่ถ้าเป็นดินหินนี่ ต้องปล่อยให้เขาก้ม ออกเหลืองๆก่อนแล้วค่อยปล่อยน้ำออกเนาะเพื่อนๆเนาะ เราจะไปปล่อยน้ำออกกันค่ะเพื่อนๆ โอ้แปลงนาก็ลึก น้ำยังเหลือเยอะอยู่นะคะรู้สึกว่าจะมีปลาตัวเล็กๆด้วยนะเพื่อนๆปลาวิ่งจุ๊บจับจุ๊บจับเลย ปล่อยน้ำก่อนค่ะ นี่ต้องปล่อยแปลงนี้เห็นไหมคะเพื่อนๆลุยมาเมื่อกี้นี่ มีปลาด้วยจุ๊บจับจุ๊บจับ เอาลงเข้าแปลงนี้เนาะแปลงนี้ไม่มีข้าวมีข้าวครึ่งเดียวอีกครึ่งหนึ่งน้ำท่วมค่ะเสียหายตรงนี้ อันนี้พอเราเกี่ยวข้าวเหนียวเสร็จแล้วก็ เกี่ยวข้าวเจ้าต่อเลยนี่เป็นแปลงข้าวเจ้านะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเริ่มเหลืองแล้ว แต่ว่าน้ำยังไม่แห้ง เอาน้ำออกก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาออกเดี๋ยวเอาเข้าข้างบนเอาเข้าข้างล่างเอาออกเพื่อนๆ ไปตามลำดับขั้นตอนเนาะ งั้นเก็บเกี่ยวไม่ทันค่ะเพราะว่าเราไม่ได้จ้างเนาะเพื่อนๆเนาะ ทำไปตามลำดับขั้นตอน ถ้าเกิดว่าข้าวสุกพร้อมกันนี่แก่พร้อมกันนี่ รวงจะหักก่อนนะคะเกี่ยวไม่ทันก็แห้งกรอบแล้วก็จะเกี่ยวยากเนาะเพื่อนๆเนาะ นี่แหละต้องวางแผนต้องทำตามลำดับอย่างนี้ค่ะ ปากท่ออยู่นี่ ใส่ท่อเอาไว้เกือบทุกแปลงค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าถ้าเดี๋ยวขุดเข้าเดี๋ยวถมเดี๋ยวขุดเข้าขุดออกเราจะไม่ไหวเหนื่อย ก็เลยใส่ท่อเอาไว้เกือบทุกแปลงแต่ว่าบางแปลงก็หาท่อไม่เจอลืม <laughs> คนขี้ลืมเนาะ <laughs> เป็นอย่างนี้แหละค่ะ ทำไปนี่แหละวิถีเกษตรเนาะวิถีชาวนาเนาะ นี่ค่ะมันก็จะไหลลงแปลงนู้นไหลไหมไหลไหมคะ ไม่ไหลเหรอเดี๋ยวดูก่อนนะคะ ปากท่ออยู่ไหน รก นี่ ให้ไหลแค่นี้แหละไม่ต้องให้ไหลเยอะหรอกเดี๋ยวถ้าดินแห้งเร็วเกินไปดินหินเนี่ยถ้าแห้งปุ๊บข้าวจะกรอบทันทีก็เลยเออ ให้เขาไหลค่อยๆอย่างนี้แหละ ไปค่ะ เสร็จแล้วเพื่อนๆวันนี้ไม่มีอะไรค่ะ พามาปล่อยน้ำเนาะ ถ้าการมีดินเหนียวปนหินลูกรังอย่างเงี้ยนะ ต้องปล่อยเวลาข้าวเขาหางใสเขาเรียกหางใสเนาะ แต่ถ้าเป็นดินทรายก็จะปล่อย แต่ตั้งแต่ข้าวออกเขียวๆเนาะ แต่อันนี้เราปล่อยทีหลังเพื่อนเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าดินหินเนี่ยน้ำแห้งเร็วมาก แล้วข้าวก็จะกรอบโอเคค่ะคลิปหน้าก็เจอกันค่ะคลิปนี้บ๊ายบาย